เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่ก็ยังมีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็น วัตถุมงคลหรือว่าจะเป็นเครื่องรางต่างๆนะครับนะ โดยเฉพาะก็คือในเรื่องของมีดหมอนะครับหลวงพ่อเดิมนะ ที่ผมได้รวบรวมนะครับนะได้เก็บและก็ได้สะสมนะครับนะที่สำคัญนั้น ก็ อยากจะนำมาให้ท่านผู้ชมนะครับนะหรือว่าแฟนแฟนคลับทุกๆท่านนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ที่สำคัญนะครับยิ่งกว่านั้นก็นะครับนะอยากจะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับนะดูและเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับพ่อให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนะ ผมเองก็พยายามจะ นำเอา มีดของหลวงพ่อนะครับนะ ทุกๆยุคนะครับมาให้ท่านได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นๆของท่านก็ดีนะ หรือจะเป็นมีดยุคกลางนะครับนะของท่านก็ดีหรือจะเป็นมีดยุคปลายของท่านก็ดีนะครับก็ มีดหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับนะมีด้วยกันทั้งหมดสามยุคใหญ่ๆนะครับนะถ้าเป็นมีดยุคต้นของท่านก็จะ ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับนะเป็นต้นมานะจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะ อันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคต้นของท่านทั้งหมดนะครับนะ ส่วนมีดยุคกลางนะครับต่อจากปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไปถึงจนปีโน้นนะครับนะถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะ อ่า อ่าสี่ เขาเรียกว่า สองสี่เจ็ดศูนย์ ไปถึง สองสี่แปดศูนย์ นะอันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดนะครับจากมีดยุคกลางนะครับต่อไปนะ อ่าเป็นมีดยุคปลายก็ตั้งแต่ปี สองสี่แปดศูนย์ ไปจนนู้นนะครับนะ ถึงปี สองสี่เก้าสี่ นะ อ่าเป็นปีหลวงพ่อที่ท่านได้นำมรณภาพนะ อ่านะครับก็ อ่านั่นแหละครับนะแต่ถ้าเกินนั้นไปแล้วหลังจากนั้นไปแล้วอันนี้ถือว่าไม่ใช่มีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะ อ่าก็เรียนทุกท่านภาษาเซียนเขาก็จะเรียกว่าเป็นมีดเก๊นะ อ่าไม่ทันหลวงพ่อเดิมว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าเอาละครับวันนี้จะใช้เวลาไม่นานนะครับนะจะทำเวลาคลิปนี้ประมาณสักสิบกว่านาทีนะ ก็เนื่องจากว่าในทุกคลิปนะครับที่ผ่านมานะครับนะก่อนๆนั้นผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่านะ แต่ช่วงหลังๆพยายามจะลดนะครับนะ เวลาในการทำคลิปนี่ก็เหลืออยู่ประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับนะให้ท่าน ต้องการเอาเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะ มาให้ท่านได้เยี่ยมชมนะครับนะลองดูด้วยสายตานะครับอันแหลมคมของท่านก่อนนะครับนะเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะเอาล่ะครับวันนี้ผมจะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะ วัดหนองสีนวลนะครับมาให้ท่านได้รับชมเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะครับนะ พูดถึงมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนั้นนะครับก็ ต้องเรียกว่าเป็นอีกพระเกจินะครับนะ องค์หนึ่งซึ่งไม่เป็นสองรองใครนะ มีดเล่มนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมีดท่านสร้างขึ้นมาในยุคต้นๆของของท่านนะครับนะ ท่านดูจากหวายนะครับนะหวายรัดฝักนี่ก็นะครับนะใช้หวายเป็นแหมรัด นะครับนะ ฝักจะเป็นไม้คูนนะครับนะฝักจะเป็นไม้คูนมีดเล่มนี้นะ อ่านะครับนะก็พูดถึงไม้คูนก็เป็นไม้ทนสิทธิ์นะครับนะคนสมัย ก่อนนะครับจะนิยมนะ อาจจะนิยมใช้ไม้คูนไม้มะขามนะครับพยางงิ้วดำนะ อ่าก็คือ ไม้มะยมอะไรต่างๆพวกนี้นะนะครับท่านจะ สรรหานะครับนะไม้ที่เป็นมงคลไม้ที่มีทนสิทธิ์ว่ากันง่ายนะ มาทำนะครับจะเป็นด้ามจะเป็นฝักอะไรต่างๆพวกนี้นะ เพราะว่าไม้สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะเขาเรียกว่าไปล้างอาถรรพ์นะ หรือว่าไปขับไล่พวกสิ่งอัปมงคลนะครับทั้งหมดออกจาก สิ่งที่เขาเรียกว่า ดีๆนะครับนะไม่ให้สิ่งเหล่านี้เข้าไปนะครับนะ นี่นะครับนะมีเล่มนี้เฉพาะใบนะครับอยู่ที่เจ็ดนิ้วรวมด้ามฝักอยู่ที่ สิบนิ้วนะครับสิบนิ้วกว่าๆนะตีไปสักสิบเอ็ดนิ้วก็แล้วกันนะ อ่านะครับนะเป็นมีดขนาดพกพานะ อ่าท่านลองดูความเก่านะครับนะอ่าฝักก็จะมีรอย แตกบินไปสักนิดหนึ่งนะครับนะก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละนะเพราะว่า อย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่ามีดทุกเล่มนั้นผมพยายามจะ คัดกรองนะครับพยายามจะคัดสรรนะครับนะ เป็นมีดที่ แทบจะไม่มีตำหนินะครับนะไม่ให้ชำรุดนะครับแต่สำหรับมีดเล่มนี้นะครับก็จะมีนิดนึงนะ แต่ก็มองให้เป็นนะครับมองให้เห็นนะ ถ้ามองเป็นจะเห็นความใช่ถ้ามองเป็นจะเห็นเสน่ห์ว่ากันง่ายนะ ธรรมดาของใช้นะครับก็จะมี บ้างละนะครับนะเพราะมีดมีอายุเป็นร้อยปีนะ ก็จะมีรอยเขาเรียกว่า ชำรุดนะครับก็คือเสียหายบ้างว่ากันง่ายนะ อ่าอันนี้ก็ นี่นะครับก็มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะ อ่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ อ่าก็พยายามให้ให้เห็นความ ความเก่าความเป็นธรรมชาติว่ากันง่ายนะ อ่านะครับนะ อ่าก็ เมื่อสักครู่นี้ก็จะนิ่งไปพักหนึ่งนะครับก็เนื่องจากว่าวิดีโอก็จะสะดุดนะ อ่ามีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรสามารถที่จะ ชมต่อได้นะครับนะเอาละครับพอเราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ ให้ท่านได้ชมในส่วนของภายในนะ นะครับนะจะใช้เวลานะครับใช้เวลาไปแป๊บเดียวก็ปาเข้าไปแปดนาทีกว่านะครับนะ อันนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เรามาดูในส่วนของภายในนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตจะซูมนะครับให้ท่านเห็น นะครับนะความเป็นธรรมชาติความเก่านะครับนะให้ ให้ให้เต็มที่ว่ากันง่ายนะครับนะนี่นะอันนี้ซูมให้เต็มแล้วนะครับนะ หวายรัดก็เก่าเก่านะครับนะก็เรียกว่า พยายามจะรักษาความ เดิมๆนะครับนะนี่นะครับนะเป็น ภายในนะครับนะก็จะเป็นเสมาเปลวเพลิงนะ เป็นเสมาเปลวเพลิงนะครับนะเป็นมีด หลวงพ่อรุ่งนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ของท่านที่ชัดเจนที่สำคัญนั้นนะครับก็จะ พูดถึงมีดหลวงพ่อรุ่งนั้นนะครับก็จะหนีไม่พ้นในเรื่องของสันมีดนี้ก็จะฝังตะกรุดเอาไว้นะครับนะ อันนี้จะเป็นตะกรุดสามดอกนะครับเรียกว่าเป็นมีดสามกษัตริย์เอางี้ดีกว่านะมีนาคมีเงินมีทองนะ อ่านะครับเป็นมีดสามกษัตริย์สันมีดจะหนามากเลยนะครับนะสันมีดจะหนามากนี่นะ อ่านี่นะครับนะก็ พยายามจะให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อ่านี่ครับนะก็สันมีดยันปลายมีดเลยนะครับจะมีความหนามากนะ อ่านี่นะครับในส่วนของปลายมีดนะครับก็เรียกว่า อ่ามีมนต์เสน่ห์นะครับมีความเข้มขลังมากๆเลยทีเดียวนะ อ่าลองดูนะครับลองดูนะจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้หรอกนะ อ่าอยากให้ท่านผู้ชมนั่นแหละเป็นผู้ที่บอกนะครับนะบอกตนเองนะ อ่าถ้าผมมาชงเองดื่มเองนะครับนะกินเองก็คงไม่ใช่นะ อ่าอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเป็นผู้บอกดีกว่านะครับว่า ของดีหรือไม่ดีของใช่หรือไม่ใช่นะครับนะลองชมดูนะครับลองชมด้วยสายตาดูนะครับนะ ดูก่อนนะครับนะเมื่อชมแล้วติดตรงไหนนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหน อย่างไรก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ ผมจะเลื่อนนะครับนะช้าๆนะครับเบาๆให้ท่านได้ อ่านความเก่าให้อ่านความเป็นธรรมชาตินะครับนะ หลักใหญ่ๆในการที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับนะการมาพิจารณามีดนี่ก็คือหนึ่งท่านจะต้องมาพิจารณาถึงความเก่านะครับนะ อ่ามีดเล่มที่ท่านเห็นอยู่นะครับในขณะนี้ก็มีอายุเก้าสิบกว่าปีนะ อ่านะครับนะ อ่ามาพิจารณาดูนะครับนะว่าเก่าถึงยุคถึง อ่าสมัยหรือเปล่าประมาณนี้นะนะครับนะ อ่าก็คือลองมาเยี่ยมชมดูนะ อ่านะครับนะส่วนที่สองนะครับนอกจากดูพิจารณาความเก่าแล้วก็มาดูเขาเรียกว่ามาอ่าน หรือว่ามาพิจารณาความเป็นธรรมชาตินะ อ่าเก่าธรรมชาติไหมนะครับหรือว่าไปทำเก่าอะไรต่างๆพวกนี้นะ อ่านะครับนะแต่ มีดทุกเล่มนั้นนะครับก็อย่างที่ได้เคยเรียนไปนะครับว่าล้วนแต่ว่าเป็นเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดกรองนะ มาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนั่นแหละนะครับนะส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับก็ มันเป็นเรื่องของมุมมองนะครับนะก็คงจะไปบังคับกันไม่ได้นะจะให้ทุกคนนั้นก็คือมองเห็นเหมือนกันนะครับแล้วก็คิดออกมาเหมือนกันนะครับนะหรือว่าทำเหมือนกันอะไรต่างๆพวกนี้นะ มันก็จะเป็นไปได้ยากนะครับนะ เพราะนั้นคนจะได้ของดีนะครับหรือว่าไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญจึงมีคำกล่าวอยู่ว่า สองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคม ไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะ อ่านะครับนะเมื่อมองแล้วเห็นแล้วนะครับนะก็ การเลือกการตัดสินใจก็ไม่ใช่ใครเลยนะครับนะก็ต้องเป็นตัวท่านนั่นแหละนะ อ่าเขาบอกว่านะครับนะก็คือมองเห็นว่าใช่ก่อนนะ อ่านะครับค่อยตัดสินใจถ้ามองว่าไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลานะ อ่านะครับนะมองเห็นว่าใช่ก่อนนะครับนะก็ค่อยตัดสินใจนะครับนะ อ่าก็อยู่ที่เราเลือกอยู่ที่เราตัดสินใจนะครับนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขาแต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยและจงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับนะ อ่าก็ ต้องเป็นผู้ที่เห็นแล้วก็ต้องเลือกนะครับนะเห็นแล้วก็ต้องเลือกนะ อ่าก็ต้องเลือกในสิ่งที่เรามองว่าใช่ในสิ่งที่เรามองว่าชอบนะครับนะ อ่าเมื่อมองแล้วไม่ใช่นะครับนะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเสียเวลานะ อ่าก็เรียนทุกๆท่านไว้อย่างนี้นะครับนะที่สำคัญก่อนเช่าหาบูชานะครับนะต้องพิจารณาให้เป็นอย่างดีนะ อ่าแต่เช่าไปแล้วก็ต้องมั่นใจนะครับนะ อ่าเมื่อตัดสินใจไปแล้วต้องเคารพในการตัดสินใจของตัวเองไม่ใช่ชักเข้าชักออกนะ อ่าบางคนเนี่ยไม่มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับนะพอเช่าไปแล้วบูชาไปแล้วไปตะเวนวิ่งถามคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆคนนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่า ศรัทธาคนอื่นเป็นหมื่นแสนแต่ที่แย่ที่สุดคือไม่ศรัทธาตัวเองนะครับนะไม่เคารพและก็ไม่ศรัทธาตัวเองนะ อ่าเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าไม่มีอำนาจในการตัดสินใจนะ อ่าวิ่งถามคนไปทั่วอะไรประมาณนี้นะครับนะ อ่าอันนี้ก็ไม่ควรเช่านะครับนะไม่ควรจะอย่าเพิ่งมาเช่าเลยนะ อ่าคนที่จะมาขอเช่าของผมเนี่ยก็ ขอแบ่งผมเนี่ยต้องให้พกความรู้มาก่อนนะครับนะหากยังไม่มีความรู้เลยเนี่ยก็ต้องเอาไว้ก่อนนะ อันนี้ก็เรียนท่านตรงๆแบบนี้แหละนะครับนะ คนชักเข้าชักออกนะครับนะอย่างนี้ก็ ยังไม่ควรที่จะ มาขอแบ่งเช่านะ อันนี้เรียนตรงๆนะครับนะ เราก็ต้องทะเลาะกันก่อนนะครับนะคือพูดตรงๆให้ให้ทุกท่านได้ทราบก่อนว่ากันง่ายนะครับนะอาจจะไม่ต้องเสียเวลากันนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบสี่กับห้าสิบเอ็ด วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อท่าน ชมแล้วนะครับนะ หากเห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้น อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ หรือหากท่านไหนนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าลืมนะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาในตรงนั้นนะให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ